วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนวดแผนไทยตำบลชะมายค่ะ สถานที่ตั้งอยู่ที่ซอยกรุงแสงหนองเสม็ด
สวัสดีครับ
นาชื่ออะไรครับ
มาไล่ครับ
มาลัยนามสกุล
ดวงทอง
นี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ศูนย์เนี่ยคือเขาเรียกว่าศูนย์ กลุ่มแพทย์แผนไทยตำบลชะไม้
อืม เออ
มันมีรูปเต็มกับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแพทย์แผนไทยตำบลชะไม้ นำโดย คุณมาลัยดวงทองซึ่งเป็นประธานกลุ่มอาซ่า100%นะ มันก็เลยตั้งตัวนี้ขึ้น
การดำเนินงานเป็นยังไงบ้าง
ดำเนินงานตอนแรกๆก็ ทุลักทุเล
อืม
เพราะ หนึ่งเขาไม่เชื่อมั่นในตัวเรา อายุไม่นานเดี๋ยวก็ล่มนะคะ
อืม
เลยตั้งแต่นั้นมาก็ ทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้จริงๆและมีสมาชิกเริ่มแรก7 คน แต่ตอนนี้เป็น20-30แล้ว
อืม
นะคะ
อืม
แล้วสมาชิกของเราเนี่ยไม่ได้ว่าเป็นแค่เพาะกลุ่มหนวดนี้นะเป็นเครือข่าย
อืม
เครือข่ายของเรามีบางขั้น
บางครั้ง
หน้าบอน
อืม
นะคะ ผู้สูงอายุ ก็ตอนนี้ก็โตขึ้นพอประมาณ
อืม
งานที่ทำนี่อยู่ประมาณ23 ปีนี้
อืม
ลูกไม่รู้เกิดแล้วยัง
<laughs> ไม่เคยตี
นะคะ ไม่เกิดที่เนี่ย
แล้วมีผลิตภัณฑ์แบบไหนบ้าง
มีเยอะแยะนะคะ เนี่ยมีน้ำมันนวดน้ำมันมายาราบ
อืม
นะคะ มีน้ำมันมายาราบชาข้าวตำลึงผงกล้วย ยามอง เป็นยามองก็มายาราบเหมือนกันผลิตภัณฑ์จะอยู่ในตู้นะคะในตู้หมดเลย วิจัย ของมทรศรีวิชัยดร.แอ
อืม
เข้ามาวิจัย เราจะได้สนับสนุนจากนักศึกษามาอะไรเนี้ย เป็นหลายๆอย่างเช่นตู้อบ
อืม
ของอาจารย์ก๊อฟไหม
อ๋อ
เอามาให้นักศึกษาเข้ามาทำเป็นตู้อบเครื่องยา
อืม
ทำไมเราจะต้องเอาตู้อบเครื่องยาเพื่อความสะอาด รับรองการันตีได้เลยว่าม้วนผงกล้วยเนี่ยสะอาดจริงๆยาเขาตำลึงสะอาดจริงๆต้องเอาคุณภาพน้ำส้มกล้วยเหมือนกันมาจากนั้นมดส่วนมากจะเป็น ของอาจารย์หน้า แพทย์แผนไทยเข้ามาดูแลการทำงานของเราเมื่อน้ำยาบ้วนปากเปลือกค่อย ลูกเอามาทำเป็นน้ำยาบ้วนปาก
เรามีบริการอะไรบ้าง
นวด
อืม
ไทยนวดแก้อาการไล่ติดปวดเข่า
อืม
นะคะแก้อาการต่างๆแล้วนวดน้ำมัน นวดเท้า คัดขี้ไคล
อื
นะ
ตัวผลิตภัณฑ์ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ จะมีน้ำยาบ้วนปากจากเปลือกหอย แล้วก็จะมียาดมสมุนไพรมีทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กค่ะ แล้วก็จะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรชาเถาตำลึง และก็จะมีตัวน้ำมันนวดนะคะ มีทั้งแบบขี้ผึ้งแล้วก็น้ำมันสเปรย์ค่ะ ซึ่งตัวน้ำมันสเปรย์มีทั้งขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็กค่ะ แล้วก็จะมีผงกล้วยน้ำว้าบดค่ะ ช่วยบรรเทาในการปรับสมดุลลำไส้ค่ะ แล้วก็ตัวน้ำส้มสายชูจากส่วนที่นอนตรงนี้นะคะ จะใช้รองรับลูกค้าที่จะเข้ามาบริการที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมการนำเสนอจนจบค่ะ